ไฟทับร่างเละ คาดเป็นการฆ่าตัวตาย ชานชาลาที่ระบุไว้คือชานชาลาหมายเลข6 โอมใจเต้นแรงขึ้นทันที เขาพลิกดูด้านในของหนังสือพิมพ์ มีรูปถ่ายขาวดำของหญิงสาวคนหนึ่งใบหน้าเรียว ผมยาว ใส่ชุดกระโปรงลายลูกไม้ และมีชื่อเขียนไว้ว่า พิมลพรรณ หงส์ประภา พนักงานหญิงของสถานีที่เสียชีวิตในช่วงกลางดึก โอมรู้สึกว่าชื่อนี้ไม่คุ้นแต่ใบหน้าในรูปกลับเหมือนเงาคืนก่อนอย่างประหลาด เขารีบถ่ายรูปเอกสารทั้งหมดไว้ก่อนจะนำกลับไปที่โต๊ะทำงานเพื่อค้นข้อมูลต่อ เขาลองค้นหาในฐานข้อมูลข่าวออนไลน์ แต่ไม่พบข้อมูลของพิมลพรรณเลย เหมือนชื่อของเธอถูกลบออกไปจากทุกแห่ง ขณะนั่งอ่านบทความเก่าๆ เขาเริ่มได้ยินเสียงคล้ายรถไฟเคลื่อนตัวอีกครั้ง ทั้งที่เวลานั้นเป็นช่วงพักกลางวัน ไม่มีขบวนไหนเข้าจอด เขาหันมองออกไปยังชานชาลา6ผ่านหน้าต่างกระจก เสียงรถไฟยิ่งใกล้ขึ้นเรื่อยๆ แต่กลับไม่มีอะไรปรากฏให้เห็น จู่ๆลำโพงเก่าบนเพดานก็มีเสียงแทรกเข้ามา เสียงคล้ายผู้หญิงพูดแผ่วเบา ฟังจับใจความแทบไม่